พัทยา กับผมพันตำรวจตรีพรเทพผาหวาย สารวัตรหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดน่าน เป็นผู้บังคับกองเกียรติยศได้นำกองเกียรติยศญาติกำลังประกอบด้วยชั้นสัญญาบัตร3นายชั้นรัว40นายมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านเดพิธีรับส่งงานในหน้าที่ราชการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านบัดนี้พร้อมแล้วครับ กองเกียรติยศเรียก เอา
ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกสุวัฒน์ แก้วดวงโต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านกล่าวส่งมอบหน้าที่ต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรน่านจังหวัดน่านขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านพลตำรวจตรีมงคล สัมภวผล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน หัวหน้าสถานีตำรวจและข้าราชการตำรวจทุกท่าน การรับและการส่งมอบหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ เมื่อพ้นจากหน้าที่หรือได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งใหม่ ถือเป็นธรรมเนียมและระเบียบที่ต้องปฏิบัติ ตามประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดี เล่มที่ 1 ลักษณะที่ 15 การรับและการส่งมอบหน้าที่ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการรับส่งงานในหน้าที่ราชการพุทธศักราช 2524 สำหรับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และมีคุณลักษณะผู้นำที่ดี ผมและข้าราชการตำรวจมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า ภายใต้การบังคับบัญชาและการบริหารงานของท่าน จะทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ได้รับการพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปตามลำดับ กระผมและข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดน่านทุกนาย มีความยินดีและพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของท่านอย่างเต็มความสามารถ บัดนี้ผมขอส่งมอบงานในหน้าที่ราชการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ให้พลตำรวจตรีมงคล สัมภวผล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ตั้งมั่นไม่เคยคำนึงถึงชีวัน ทำเหล่าร้ายเพื่อประชา ไม่ยอมเป็นมิตร
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพลเอกสุวัฒน์แก้วดวงโต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านส่งมอบงานในที่ให้กับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน หัวหน้าสถานีตำรวจ และหน่วยปฏิบัติการ ร่วมในพื้นที่ตลอดจน ข้าราชการตำรวจ ภูธรจังหวัดน่านทุกท่าน ผมขอรับมอบหน้าที่ด้วยความยินดีและเต็มใจ ผมขอยืนยันเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่า จะปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความเจริญก้าวหน้า ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และประเทศชาติ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องยุติธรรม ในพื้นฐานแห่งคุณธรรม และศักดิ์ศรี ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมทั้งจะร่วมมือกับส่วนราชการทุกส่วนทุกฝ่าย ในการปฏิบัติงานเพื่อสร้างสรรค์ความมั่นคง และความผาสุกของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่รับผิดชอบอย่างแท้จริง ผมขอความร่วมมือร่วมใจ ในการปฏิบัติงานอย่างจริงจังและจริงใจ จากทุกท่าน หากมีสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์ และพัฒนาตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ผมยินดีรับฟังข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกท่าน ผมจะยึดนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสานต่อ ให้งานประสบความสำเร็จต่อไป ท้ายสุดนี้ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของจังหวัดน่าน จงคุ้มครองและปกปักรักษา ท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงตลอดจนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป
กองเกียรติยศแสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ตรงหน้าตรง วัฒยาวุฒิ จ้องลง กองเกียรติยศเรียบ เอา
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดว จิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและพอพานให้เข็ดขลา เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เด็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน